Do Kwon นะครับ ได้วาง LUNA และ USTC และ LUNA Classic ไว้ยังไงบ้างในปีนี้ เดี๋ยวเราไปรับชมด้วยกันนะครับว่าแผนของ Do Kwon เป็นยังไง อันนี้เกี่ยวข้องกับราคาด้วยของทั้งสามเหรียญ เดี๋ยวเราไปรับชมในตัวคลิปนี้ด้วยกันนะครับ
ส่วนข้า คือ COIN NEW MOON
มูลไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon นะครับ เนื่องจากวันนี้นะครับเราก็ได้ทำความเข้าใจนะครับ เกี่ยวกับเรื่องกระแส เราทำไปช่องที่สองแล้วนะครับ แต่เป็นหัวข้ออื่น เราจะค่อยๆทำไปนะครับ วันนี้เราขอเจาะแต่ LUNA หรือ Terra ด้วยกัน เนื่องจาก LUNA หรือ Terra นะครับ ขณะนี้ยังอยู่ในช่วงวัดใจ ค่า ซี พี ไอ นะครับ ขึ้นไป เก้าจุดหนึ่ง จาก แปดจุดแปด ที่เก็งเอาไว้นะครับ และครั้งที่แล้วก็เกินมาแล้วประมาณ แปดจุดหก แปดจุดเจ็ด นะครับ ครั้งนี้ แปดจุดแปด เอาขึ้นมา เก้าจุดหนึ่ง แล้ว แสดงว่าการขึ้นอัตราดอกเบี้ยในรอบนี้อย่างน้อย ศูนย์จุดห้า ศูนย์จุดเจ็ดห้า คนเก็งไว้ประมาณนี้แต่ให้เรื่อง ศูนย์จุดเจ็ดห้า มากกว่า เราเห็นภาพแล้วนะครับว่า เฟดเนี่ยจะขึ้นอัตราดอกเบี้ยต่อไปนะครับ จนไม่สามารถที่จะรับสภาวะเงินเฟ้อได้ คือระบบมันมันพังไปเลยนะครับ เศรษฐกิจนะครับ ดอลลาร์เนี่ยจะกลายเป็นแบงก์กงเต็ก ไม่รู้จะเลวร้ายขนาดไหน เอาแหละเราให้เห็นภาพตรงนี้นะครับว่า กระแสของตลาดคริปโตจะมา เราได้พูดในช่องที่สองนะครับว่าตัวที่นำร่องจริงๆคือ Ethereum นะครับ เราจะไม่อธิบายมาก แต่เราเราได้ข่าวมานะครับ ตั้งแต่ต้นปีว่าการอัปเกรด Ethereum สองจุดศูนย์ เนี่ย จะเสร็จในเดือนสิงหาคม และผมก็อ่านข่าวนะ ผมก็ขำนะ ว่า สองจุดศูนย์ มาแล้วยังไงนะครับ มันเป็น Proof of Stake นะครับ ไม่รู้สเต็กกินได้หรือเปล่านะ แต่อย่างหนึ่งคือ ตอนนั้นน่ะ ไม่รู้อะนะครับว่าขั้นตอนมันเป็นยังไงอะไม่มีใครอธิบายทั้งนั้นเลยนะครับ อยู่ดี Ethereum นะครับ ตอน Bitcoin ร่วง Ethereum หายฟึบไปเหลือ เก้าร้อย อ่ะนะครับ จากประมาณ สามพัน สองพันห้าร้อย สองพัน แล้วก็ไต่ฟึบลงมา สังเกตเลยนะ วันนี้นะครับ ทาง ทางอ่า ไมเคิลเซเลอร์นะครับ ก็ได้ออกมากล่าว Ethereum เต็มๆเลยนะครับ ว่า Ethereum เนี่ยจะเป็นสินทรัพย์นะครับ ตัวหนึ่งที่ มันจะมาแน่ ทำไมเขากล่าวอย่างนั้น สิ่งที่เขากล่าวเนี่ย เขาตั้งใจจะกล่าวเพื่อ เพื่อเขากำลังจะบอกกับทุกคนนะครับ ว่า Ethereum กำลังจะมาเร็วๆนี้ ทำไมต้องเดือนหน้า จริงๆมันอัปเกรดเสร็จแล้วนะครับ ผมตามหลายช่องนะ เราก็หลายข่าวด้วยนะครับ ลองอ่าน มีการอัปเกรดเรื่องโหนดอะไรพวกนี้เสร็จแล้ว ดังนั้นผมเชื่อว่าการมาของ Ethereum ครั้งนี้ จะมานะครับในเดือนสิงหาคม แต่ยังไม่ได้เป็นสภาพสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของ Ethereum สองจุดศูนย์ อาจจะอย่างนั้น หรืออาจจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ได้ เพราะว่า Vitalik Buterin ไม่ไม่ค่อยพูดอะไร นะครับ รวมถึงวันนี้มีบรรดาแฟนแฟนแฟนคลับต่างๆ ไปหัวร้อนใส่ Vitalik ด้วยนะครับ บอกว่า Proof of Stake ไร้สาระนะ ข้อความประมาณนั้นผมไม่ขอเจาะรายละเอียดละกัน นะ เอาแหละเขาพูดอย่างนี้นะครับ เหมือนกับเฮ้ย Ethereum นะ Proof of Stake ทำทำไมนะครับ มาช่วยมาช่วยไอก่อนนะ เพราะว่าตอนนี้นะครับ ตลาดคริปโตกำลังแย่นะ เจอทั้ง ซี พี ไอ เจอทั้ง ไอ้ Non Farm Payroll นะครับ เดี๋ยวจะเจอเรื่องของการขึ้นอัตราดอกเบี้ยอีก ศูนย์จุดเจ็ดห้า ทุกคนก็เก็งเอาไว้แล้วนะครับ ตลาดตายแน่ ใช่ครับ ตลาดเจอปัญหาแน่ หนักด้วย นะครับ และเราไม่รู้ว่า จะสู้ไหวหรือเปล่า นะครับ ใจสู้หรือเปล่าก็ไม่รู้ ปลายเดือนนี้จะเจอหนักแน่ ใครเล่นฟิวเจอร์บอกแทงสวนนะครับ วันนี้เป็นไงนะครับ เห็นกลุ่มบางกลุ่มที่เป็น เป็นสายเทรดฟิวเจอร์ ผมก็มีนะกลุ่มนะสายเทรดฟิวเจอร์นะครับ ในกลุ่มของ Coin New Moon พูดกันว่า เออ กลุ่มไอเนี่ยแม่นสุดแล้วนะ ถึงแม้ว่ากลุ่มอื่นจะแบบขาดทุนแบบ เยอะเหมือนกัน นะครับ แต่ถ้าเกิดคนเล่นเป็นก็ได้กำไรแหละ นะ แต่คนส่วนใหญ่เชื่อว่ามันต้องต้องแทงลงแน่ นะครับ ผลปรากฏว่ามัน curve อย่างนี้เลยนะ คือเทลงไปแล้วก็ขึ้นมาเหมือนกับ ตบสายฟิวเจอร์นะ ใครปรับตัวไม่ทันนะครับ ใคร วางแผนไม่ทันนะครับ คิดว่าตลาดมันจะมาเล่นอย่างนี้ก็ หนักอยู่เหมือนกันนะ สาย spot ก็เสียวไส้เลยนะ โห ลงมาขนาดนี้ ลงมาอีกแล้วนะครับ เอาแหละเราพูดตรงตรงนั้นพอนะครับ เราเห็นแล้วนะครับว่าตอนนี้ อีเธอเรียมทำไมต้องมาเดือนสิงหา เดือนสิงหาจะเป็นเป็นช่วงการประชุมหลังเฟด นะครับและจะเป็นช่วงที่ ปลอดโปร่งที่สุดเพราะจะสิงหาจะไม่มีการประชุม แต่ผมเชื่อนะครับว่า ถึงแม่งไม่มีการประชุมอ่ะแม่งก็ออกมาแถลงการต่อตลอดแหละ เชื่อไหมล่ะนะครับ ไม่ได้นัดนัดหมายด้วยนะครับไม่รู้ว่า ไม่รู้ว่ารู้ว่าจะประชุมเมื่อไหร่นะครับแล้วประชุมทีก็ไม่ได้ประชุมอย่างมีการนัดหมายด้วย ประชุมวันไหนก็ไม่รู้นะครับรู้อีกทีสามวันสุดท้าย นะครับมั่วไปหมดเลยนะ แผนเศรษฐกิจอย่างเงี้ยนะครับ วางแผนแบบ ยุคนี้ไอ้ช่วงปีนี้แบบช่วยมากเลยนะ นะครับถึงแม้ว่ามีการบอกก่อนแล้วล่ะ แต่ข่าวเนี่ย เหมือนกับพยายามไม่ไม่เล่นตรงนี้ นะครับและพอ พอนานวันเข้าอย่างเช่นเดือนนี้ เพิ่งมารู้นะประมาณวันสองวันนะครับว่า Non Farm Payroll ซี พี ไอ วันไหนนะครับโอ้โห นะครับแต่ดีว่าไอ ไอการประชุมเฟดพอพอจะคร่าวๆได้ แต่มันปรับไม่ทันนี่นะครับ Non Farm Payroll กับ ซี พี ไอ มาเมื่อไหร่ก็ไม่รู้นะครับ อยู่ๆก็มานะ ไม่มาแบบไม่ได้นัดหมายด้วย นะครับต้นต้นเดือนอะเอาลองคิดดูนะ บิตคอยน์ขึ้นไปอยู่ดีนะ สิ่งที่ตามมาคือ แถลงการนะของธนาคารกลางของยุโรปกับทางเฟด เอาแล้วสินะครับวุ่นวายไปหมดเลย นะครับทำอะไรก็ไม่รู้ไม่ได้มีการนัดหมายนะเหมือนตั้งใจมาทำอะไร สักอย่างหนึ่ง ผลปรากฏว่าอะไรครับ สิ่งที่เกิดขึ้นคือ เราเห็นแล้วว่ามันจะมีแน่นอน แต่ภาพใหญ่คือการขึ้นอัตราดอกเบี้ยนี่แหละ ผมเชื่อว่าทางทาง Victory Buterin เนี่ย เขาวางไว้แล้วว่า ประมาณเดือนสิงหาเนี่ยน่าจะเหมาะที่สุด แต่ผมเชื่อนะครับว่าเดือนสิงหายังไม่ ไม่เป็นจุดที่ ที่ ยังไงดีนะครับจุดที่ดีที่สุดแล้วกัน ของปีนี้ ผมว่าจุดที่ดีที่สุดของตลาดคริปโตน่าจะประมาณเดือน ตุลา นะครับ กลางเดือนกันยาเริ่มเข้าเขาละ แล้วก็เดือนตุลา นะครับ เดี๋ยวผมจะไปทำคลิปอื่นอีกว่าทำไมต้องเป็นเดือนนี้นะครับ ผมมีตำราอันหนึ่งที่น่าจับตามองมากเป็นตำราของ อ่าชาวยิว เอาแหละมันมันจะอยู่ในช่วงนี้นะครับแล้วก็ กระแสต่างๆเนี่ยมันจะมา แต่ Ethereum จะเป็นตัวแบบส่งสัญญาณนะครับ เริ่มวัฏจักรนะครับ โดยที่มีคนหลายคนกล่าวไว้ทั้ง Michael Saylor นะครับ ทั้ง Soros Fund นะครับ ก็กล่าวไว้ บอกเขาพอใจใน Ethereum มากกว่านะครับ เพราะว่า Ethereum อ่ะมันจะเข้าทำให้ให้ตัวเนี้ย Ethereum เนี่ยจะเข้าสู่ยุค DeFi ไม่ใช่ยุค DeFi นะ วัฏจักรของ DeFi นะครับ ทุกอย่างมันจะล้อไปตามวัฏจักรนะเหมือนเกวียนน่ะล้อเกวียนนะครับเห็นไหมเริ่มมา Ethereum ผมเชื่อว่าตตอนถ้าไม่ผิดพลาดอะไรนะ กันยาตุลาเนี่ย จะเข้าสู่ในช่วงของ DeFi ละ เพราะเงินเฟ้อมันรุนแรงมากขึ้นจนบางคนที่ปรับตัวทันเนี่ย ก็จะมาใช้เหรียญคริปโตนะครับ หรือจะสะสมทองคำไว้ก็ได้ หรือจะสินทรัพย์อื่นๆนะครับ ที่ ที่พอต่อสู้กับเงินเฟ้อได้ เดือนกันยานะครับ เดือนตุลา แล้วก็เดือนประมาณพฤศจิกาหรือธันวาเนี่ยจะเป็น เอ็น เอฟ ที นะครับ แล้วก็ Metaverse Metaverse เนี่ยไม่แน่ใจ แต่ผมคิดว่าน่าจะช่วงธันวานะ น่าจะช่วงธันวาหรือไม่ถ้าพลาดไปก็ปีใหม่เลยนะครับ ช่วงหลังปีใหม่ เอาแหละเราเห็นแล้วนะครับว่ามันกำลังเริ่มนะครับ วัฏจักรใหม่โดย Ethereum เป็นตัวกำหนด Ethereum จะเข้าสู่ DeFi คุณเห็นไหมนะครับ พอเข้ายุคสู่ DeFi DApp ต่างๆที่ชำระเงินผ่านสกุลเงินเฟียตกับคริปโตอ่ะอย่างผมยกตัวอย่างอย่างชิบะนะครับ กับกับอ่า Now Payment อ่ะจับมือกันอย่างดีเลยนะครับ เป็น partner ด้วยกัน เพราะเขารู้แล้วว่า พอถึงเวลาวิกฤตจริงๆเนี่ย Now Payment เนี่ยอาจจะเป็นตัวขับเคลื่อนเหรียญชิบะนะครับ เราถึงได้บอกว่าสามเสาหลักของชิบะนะครับ ที่จะทำให้ราคาขึ้นต่อไป Paysize นะครับ เกม GameFi เนี่ย น่าจะมาปีหน้านะ เขาคงพยายามเร่งนะครับ เพื่อให้ทันเสร็จทันกระแสแหละ เขารู้แล้วว่าเหรียญตอนไหนจะขึ้นตอนไหน เอาแหละเราเห็นวัฏจักรตรงนี้นะครับ ล้อกันไปล้อกันไป แล้วหลายคนถามว่า LUNA ล่ะ Do Kwon มีแผนไหม ผมบอกเลยนะว่ามีนะครับ ฉะนั้นผมยังยืนยันอยู่ ถ้าวัฏจักรเป็นอย่างนี้จริงๆ อะไรจะมาก่อน นั่นก็คือ USTC จะพุ่งแรงก่อนเลย แรงแบบแหกโค้งแหกนรกเลยนะครับ ซึ่ง USTC เนี่ยต้องขึ้นไปถึงประมาณเกิน หนึ่ง ดอลลาร์ อาจจะไป สามถึงสิบ ดอลลาร์ แล้วมีการ repeg นะครับ ซึ่งการ repeg ก็เป็นสิ่งที่สำคัญเหมือนกัน ฉะนั้นการ repeg เนี่ยนะครับ Do Kwon ก็น่าจะมีการ repeg แล้วคนหลายคนก็บอก เฮ้ย repeg แล้ว Luna Classic ต้องขึ้นสิ ทำไมไม่ขึ้น ฉะนั้นถ้าเกิดเราดูในโครงสร้างของ Mailer Protocol นะครับ เขามีโปรโตคอลที่เป็น pool อยู่อันหนึ่งนะครับ ตรงกลางนะครับ ก็คือที่เก็บเงินรวมนะครับ เราก็แยกเป็นย่อยๆ เป็นบล็อกเชนย่อยๆ เป็นกระเป๋าย่อยๆ เพื่อจะเอากระเป๋าเนี่ย เอาเงินอะมาไว้ตรง pool นะครับ เราก็แยกไปตามสาย เพื่อจะ manage กับอัลกอริทึมที่เขาวางเอาไว้ว่า เมื่อไหร่เขาจะใส่ไปใน Luna Classic นะครับ ซึ่งตอนนี้เขาเปิดเรื่องของ Terra Swap นะ แต่ยังไม่เสร็จนะครับ Terra Swap เนี่ย มันจะมีระบบการเขาเรียกว่า Auto Burn ด้วย คือถ้าเกิด Swap ตรงนี้ ก็จะทำการเผาเหรียญ Luna Classic ไปด้วยนะครับ หรือ USTC ไปด้วย จะค่อยๆเผาค่อยๆมีการ manage นะครับ และผมเชื่อว่าไอ้ส่วนนี้จะทำให้ Luna Classic เนี่ย อาจจะไปถึงเกือบ หนึ่ง ดอลลาร์ หนึ่ง หนึ่ง อาจสิบ บาทนะครับ ยี่สิบ บาทประมาณนี้นะ อาจจะไม่ถึงหรอกนะ หนึ่ง ดอลลาร์ แล้วจะจบรอบนะครับ หมายความว่าถ้าเกิด repeg เนี่ย แล้วจังหวะที่โปรเจกต์ของ ของ Terra เนี่ย ถูกวางเมื่อไหร่เนี่ย มันผมเชื่อว่าจะเป็นการตรงล็อกกับ DApp หรือ DeFi เลย กระแสของ DApp DeFi ประมาณเดือนตุลา และจังหวะนั้นครับ Luna Classic จะพุ่งแรง ใครถือ Luna Classic อย่างน้อยต้องคาบ คือ คืออาจจะต้องถือนะครับ ไปถึงเดือนตุลาเลยนะครับ ถ้าจะเล่นรอบใหญ่ๆจริงๆนะ ผมเชื่อว่าไม่ขึ้นเร็วๆนี้นะครับ ดังนั้นตอนแรกผมอ่านแผน Do Kwon ไม่ออก แล้วทำไมถึงต้องมี สองจุดศูนย์ ด้วยนะครับ เพราะเขาจะใช้ไอ้ Terra Swap เนี่ยล้อไปตามกระแส คุณอย่าลืมนะ ตอนแรกเราเราแบบหัวเราะขำกากเลยนะ Do Kwon นะ มี มี Luna สองจุดศูนย์ ขำกากเลยนะครับ บอกมีโปรเจกต์อะไร เอ็น เอฟ ที นะครับ บอกเฮ้ย ไอ เอ็น เอฟ ที เนี่ยง่อยๆนะครับ คือแบบว่ามันทำให้เหรียญน่ะปั่นขึ้นไม่ได้หรอก แต่คุณลองดูนะ เหรียญ เอ็น เอฟ ที อย่างชิบะด็อกอะชิปด็อก วานเริ่มสะสมแล้วนะ นะครับ ฉะนั้น เอ็น เอฟ ที เนี่ยจะมีค่ายของตัวเอง คุณดูอย่างลูฟี่ เขาบอกว่าเขาจะเขาจะไอ้โปรเจกต์ของเขาใน คิว สอง คิว สาม เนี่ย จะมีเขาเรียกว่า เซก นะ พวก CeFi หรือ DeFi หรือ DApp ซึ่งแพลตฟอร์มของเขาเนี่ยจะมีทั้ง DApp ด้วยนะครับ การ swap เหรียญก็เป็นหลักนะ แต่หลักจริงๆของของ Luffy เนี่ยจะมี เอ็น เอฟ ที นะครับ โอ้ถ้าเกิดช่วงช่วงปลายปีนะ แอนิเมะไอวันพีจบนะ ลูฟี่นะ พุ่งแหลกเลยนะครับ ปลายปีเนี้ย ดีไม่ดีม้ามืดนะ ศูนย์หายไปสี่ห้าตัวทำไง <laughs> ขำไม่ออกนะครับ เอาเรายกตัวอย่างง่ายๆนะครับว่ามันเป็นอย่างนี้แหละนะ เอ็น เอฟ ที มาแน่ ปลายปีนี้นะ Go to the moon นะ เราพูดถึงวัฏจักรไปแล้วนะ DeFi มาก่อน เอ็น เอฟ ที มาที่สอง Metaverse จะล้อเป็นอันที่สาม หรืออาจจะไม่เป็นไปตามนี้ก็ได้ แต่ผมเชื่อว่า Metaverse ไม่น่ามาก่อน น่าจะช้านะครับ ฉะนั้น พี่ชินจาหรือชิโนบินะ เดฟนะครับ ต้องเร่งให้เสร็จนะครับ เร่งให้เสร็จประมาณปลายปลายปีนี้นะ ชินจาถ้าเกิด DApp คุณไม่เสร็จนะ เหรียญอื่นแซงเลยนะครับ ต้องเสร็จนะ เอาแหละเราเราขั้นไว้ตรงนี้นะครับ Do Kwon ก็จะมี DApp นะครับ DApp เป็นของตัวเอง แล้วก็ DApp เนี่ยจะทำให้ให้เหรียญ LUNA Classic เนี่ยกลับมาเฟื่องฟูอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็มีคนบอกว่าเฮ้ย Do Kwon จะเล่นแร่แปรธาตุไหม ได้นะครับ พวกวานจะเล่นแร่แปรธาตุได้ทำแน่นอนนะครับ จะล้อจาก USTC เนี่ยไป LUNA Classic แล้วก็ไป สองจุดศูนย์ ตามกระแสตามวัฏจักรของมัน ตอนนี้อาจจะดูขึ้นลงตาม Bitcoin นะ แต่ผมบอกได้เลยว่ามันมีจังหวะมันมีโมเมนตัมของมัน USTC LUNA Classic LUNA มาตามนี้นะครับ ถ้าไม่ผิดพลาดอะไร ถ้าแผนเป็นไปตามนี้นะครับ มีสิทธิ์เปลี่ยนแปลงได้เสมอ เอาแหละเราบอกประมาณนี้นะครับว่าเห็นไหมวัฏจักรมันมาแล้ว ฉะนั้นจงเตรียมตัวนะครับ กระจายการลงทุนนะครับ ไปสามอย่างเนี่ย DeFi เอ็น เอฟ ที เราก็ อ่า เราก็ Metaverse Metaverse อาจจะช้าหน่อยนะครับ ใครไปบ้า Metaverse ก็ ก็ต้องกระจายพอร์ตการลงทุนนะ มาในส่วนอื่นบ้างนะครับ ไม่งั้นคุณจะกว่าจะได้อีกทีช้าหน่อย แต่ก็ไม่เป็นไร คนบางคนก็บอกว่าผมมีเงินเย็นก็ไม่เป็นปัญหานะครับ แต่ใครเย็นไม่พอก็ อิจฉาตาร้อนแบบเหรียญอื่นขึ้นตอนตอนกระแสดีกระแสของมันก็ว่ากัน อ่ะ ข้อมูลมีประมาณนี้นะ ทักมาได้ที่เพจนะครับ เดี๋ยวเราส่งลิงก์กับ คิว อาร์ Code ให้ เรามีกลุ่ม Luna Ethereum Bitcoin นะมีหลายกลุ่ม ทักมาได้ที่เพจ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง กดปุ่มติดตาม เรามีหลายช่องทางนะครับ ก็มีหลายกลุ่มนั่นแหละ Cryptocurrency Community มีกลุ่ม Luna ด้วย นะ โอเค เรามีหนึ่งสปอนเซอร์นะครับ นั่นก็คือบริษัท MyStar เป็นบริษัทที่ช่วยท่านในการลงทุน นะครับ หมายถึงว่าให้ค่าคอมมิชชั่นเนี่ยอยู่แล้วนะ เกี่ยวกับค่าคอมมิชชั่นต่างๆ ก็สามารถที่จะ ที่จะทักมาได้นะครับ ใครมีหน้าร้าน มีทีวีอยู่หน้าร้านก็เอาไฟล์ไปจับแล้วกัน แต่อย่าลืมนะครับ ศึกษาข้อมูลก่อนการลงทุน เพราะการลงทุนทุกอย่างมีความเสี่ยง ผู้ที่ลงทุน ควรจะ ศึกษาข้อมูลก่อนการลงทุน และสำหรับวันนี้ผมหวังว่า Luna นะครับ จะ go to the moon ไปด้วยกัน และพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin Moon สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ เอ็กซ์ ที ดอท คอม เป็นกระดานแลกเปลี่ยน มีหลากหลายบริการผ่านแอปพลิเคชันหนึ่งตัว สามารถสร้างรายได้ผ่านหลากหลายช่องทาง ไม่ว่าจะเป็นการเทรด แบบ spot ห้าร้อย กว่าสกุลเงิน เหรียญหลากหลายประเภท รวมถึงโปรเจกต์เหรียญต้นน้ำอีกมากมาย การเทรดแบบ อี ที เอฟ การเทรดแบบ Margin การเทรดแบบ Future อยากฝากดอกเบี้ยได้ดอกเบี้ยสูงๆ สามารถฝากได้ทั้งระยะสั้น ระยะยาว Saving หรือ Staking รวมถึงมีเรื่องของ เอ็น เอฟ ที สามารถเข้าไปสร้างรายได้ผ่าน เอ็น เอฟ ที ผ่านช่องทางของแอป เอ็กซ์ ที ดอท คอม มีบริการแบบ พี ทู พี สามารถที่จะชำระเงินผ่านบัตรเดบิต ผ่านบัตรเครดิต ผ่านช่องทางทางออนไลน์ที่เป็นเครือข่ายกับ เอ็กซ์ ที ดอท คอม สามารถซื้อคริปโตผ่านช่องทางของบัตรเครดิต บัตรเดบิต และช่องทางออนไลน์ได้เลย บริการครบเครื่อง ง่ายดายภายในหนึ่ง